สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูรถที่ว่าน้ำมันในถังเหลือเท่าไหร่ที่เราจะวิ่งได้และต้องเติมนะครับ ในรุ่นเกรดที่เป็นตัว Z ZP และ M นะครับผมที่เป็นมาตรวัดเรืองแสงสวยงามนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับผมอันดับแรกเราขึ้นมานั่งที่รถนะครับผมพอเรานั่งก็คือเงื่อนไขคือประตูต้องปิดสนิท เราจะสตาร์ทรถหรือเปิดกระจกก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับตรงนี้พอเราขึ้นมาแล้วก็ทำการบิดกุญแจ on หรือสตาร์ทเครื่องก็ได้ครับผมตรงนี้ ให้ระบบมันขึ้นการทำงานครับผมตรงนี้ เสร็จแล้วยังไม่ขึ้นเมนูการตั้งค่าพวกนี้นะครับผมบางทีมันจะอยู่บางจุดต่างๆ อยู่อย่างนี้นะครับผมอะไรประมาณนี้ ให้เราทำการเปลี่ยนตรงจุดนี้นะครับผมตรงนี้ครับผมจะมีอยู่ตรงพวงมาลัยที่ด้านขวานะครับผมตรงนี้ครับผมเราทำการก็จะเป็นเลื่อนลูกศรนะครับ ตรงนี้ซ้ายขวาลูกศรซ้ายขวาแล้วก็เลือกตรงกลางคือเป็นจุดตรงนี้ครับผมจะมีจุดออกครับผม ตรงนี้เลื่อนซ้ายขวาขึ้นลง อันนี้ก็กดเลือก พอเราจะเลือกไปที่ข้างหน้านะครับ ผมก็เราทำการเลื่อนลูกศรไปเรื่อยๆนะครับ ซ้ายขวาก็ได้ตัวไหนก็ได้ครับผมให้ไปที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับ ตรงนี้เลื่อนกลับไปกลับมาได้เป็นรูปฟันเฟืองการตั้งค่าที่หน้าปัดนะครับ ผมตรงนี้ พอได้เลือกแล้วได้ตัวการตั้งค่าแล้วเราทำการเลือกก็คือปุ่มกลางปุ่มนี้นะครับ ผมกดเลือกเข้าไป อันนี้คือไว้สำหรับเลือกทุกอย่างที่เราต้องการนะครับ กดเลือก ก็ข้างหน้าเมนูก็จะหายไปเป็นตัวเมนูขึ้นมาตรงนี้ครับผม โดยเมนูตัวนี้ก็ถ้าเราจะตั้งค่าก็คือ ตรงนี้ก็คือมาตรวัดนะครับ ผมก็เลื่อนไปตัวที่3ครับผมเลือกมาตรวัดพอได้แล้วเราก็กดทำการเลือกตรงกลางตรงนี้นะครับ ผมกดเลือกเข้าไป ก็จะเป็นการปรับแต่งครับผม ปรับแต่งมาตรวัด ตัวที่เราจะปรับแต่งก็คือเป็นตัวปรับแต่งนะครับ ผมตัวที่2ก็ทำการเลื่อนเหมือนเดิมครับ ผมตัวลูกศรนั่นแหละครับ ผมตรงนี้ที่เราให้ดูครับ ผมเลื่อนตรงนี้ครับผมลูกศรลงไปครับผมไปที่การปรับแต่งแล้วกดเลือกครับผมตรงนี้ แล้วก็เลือกตัวนี้คือเราปรับแต่งส่วนที่เป็นรายการส่วนบนของหน้าจอครับผมให้เราเลื่อนลงไปครับผมตรงนี้ครับผมแล้วกดเลือกปุ่มนี้ครับผมก็มาตรวัดตัวนี้ก็จะมีให้ที่เราเลือกก็คือมาตรวัดระยะทางมาตรวัดความเร็วนาฬิกาจะมีบอกอยู่ เรียกว่าส่วนซ้ายกลางขวา ส่วนซ้ายกลางขวามีอะไรบ้างครับผมอันนี้เดี๋ยวเราดูก่อนนะครับผมตรงนี้ก็จะมีแบบนาฬิกาปฏิทินอุณหภูมิอะไรต่างๆนี้ตัวนี้เรายังไม่เลือกเราจะไปดูก่อนว่าตัวต่างๆนี้สิ้นสุดออกไปก่อนครับผมตรงนี้เลือกลงไปเพื่อออกเราจะมาดูก่อนว่าส่วนกลางซ้ายขวามีอะไรบ้างครับผมก็จะมีหน้าปัดตรงนี้จะมีส่วนกลางซ้ายขวาก็คือตรงนี้ อันนี้จะเป็นส่วนที่ซ้ายครับผมตรงนี้เป็นตัวช่วงอุณหภูมิขึ้นไปข้างบนนี้เรียกว่าส่วนซ้าย อันนี้ส่วนกลางตรงนี้นะครับ ตัวที่เป็นบอกเลขกิโลเราตรงนี้ครับผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นรูปแบบนาฬิกาครับผม เราจะมาเซตตรง3ส่วนนี้ว่าให้บอกอะไรบ้างที่หน้าปัดที่เราต้องการตรงนี้ นี้จะมีมาให้เราอยู่แล้ว แต่เราต้องการเซตว่าอยากรู้ว่าน้ำมันในถังวิ่งได้เท่าไหร่ เราก็มาทำการเซตใหม่ ก็คือที่บอกแหละครับ เราก็เลือกไปที่การตั้งค่าตรงนี้และการตั้งค่าแล้วเรากดปุ่มนี้เข้าไปครับผม ตรงนี้ ครับผมเรากดเข้าไปเป็นการตั้งค่าก็เหมือนเดิมครับผม มาตรวัดแล้วครับการปรับแต่งครับผม แล้วก็ส่วนบนที่เป็นหน้าจอครับผมตรงนี้ พอเราเข้าได้ตรงนี้แล้วก็กดเลือกเข้าไปเลย แสดงรายการเรากดเลือกเข้าไปเลย เราต้องการอันดับแรกจะเป็นส่วนทางซ้ายก่อนนะครับผม ทางซ้ายเราอยากต้องการเอาอันไหนก็สามารถเลือกได้เลย แต่ของผมนี้ผมจะซัดด้านซ้ายเป็นส่วนของนาฬิกาครับผม ส่วนนี้จะเป็นตรงกลาง ตรงกลางก็เป็นมาตรวัดความเร็วอยู่แล้วครับผมเราก็เลือกความเร็วครับผมตรงกลางเข้าไป อันนี้จะเป็นทางขวา ทางขวาเราอยากได้ว่ารถตอนนี้ขับได้เท่าไหร่นะครับ ระยะทางที่สามารถขับได้ในถังน้ำมันในถังนะครับผม ตัวนี้เราก็เลือกไปเลยกดลงไปครับผม ให้อยู่ตัวเป็นระยะทางที่สามารถขับได้เรากดเลือกเข้าไป พอเลือกเสร็จแล้วสุดท้ายก็คือกด เลือกสิ้นสุดเหมือนเดิมครับผม สิ้นสุดลงไป กดสิ้นสุดครับผม กดสิ้นสุดอย่างเดียวเลย เนี่ยครับ หน้าปัดเราก็ขึ้นมาแล้วนะครับผม ด้านซ้ายจะเป็นเวลาครับผมตรงนี้ พอมันไม่เปลี่ยนแล้วครับ เป็นเวลาครับผมตรงนี้ แล้วก็ตรงกลางเป็นบอกเลขรวมเริ่มส่วนทางนี้ก็บอกว่าน้ำมันในถังวิ่งได้อีกกี่กิโลครับผมที่เราต้องเติมอะไรเงี้ยครับ หรือสามารถวิ่งได้อะไรเงี้ย เราสามารถมาดูตรงนี้ได้นะครับผม ก็สามารถทำตามขั้นตอนตรงนี้หรือ มีข้อสงสัยก็สามารถโทรสอบถามได้ก็สามารถพร้อมให้บริการนะครับผมนี้ บางทีเราอยากรู้ว่ารถของเราในน้ำมันในถังเหลือวิ่งได้กี่กิโล ตัวนี้ในรุ่นเกรดที่เป็นเกรด Z ZP เกรด M ตัวที่เป็นมาตรวัดเรืองแสงก็จะต้องเซตที่หน้าปัดครับผม แต่ถ้ารุ่นมาตรวัด ธรรมดาปกติมาตรฐานก็จะมีปุ่มกดที่หน้าจอที่หน้าปัดเลยครับตรงนี้ แต่ถ้าตัวรุ่นที่เป็นเกรดมาตรวัดเรืองแสงสวยงามเนี่ยครับผมเราต้องมาเซตตัวตรงพวงมาลัยตรงนี้นะครับผม เพื่อต้องการตั้งค่าตรงนี้ครับผม อันนี้จะเป็นความรู้เพิ่มเติมให้นะครับ ถ้ามีอะไรก็สามารถโทรสอบถามได้อีกทีครับผม ขอบคุณครับ